ตอนปฏิกิริยารีดอกซ์ สวัสดีครับ นักเรียนทุกๆคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเรียนวิชาเคมีเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเคมี ก่อนอื่นครูอยากจะถามนักเรียนทุกๆคนว่า มีใครทราบไหมว่า ในชีวิตประจำวันของเราเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเคมีอย่างไร ใครจะยกตัวอย่างได้บ้าง ถ่านไฟฉายครับ
แบตเตอรี่ลิเธียมค่ะ การเกิดสนิมเหล็กค่ะ
การแยกน้ำด้วยไฟฟ้า การแยกสารละลายด้วยไฟฟ้าครับ
การชุบโลหะค่ะ
ถูกต้องครับ เก่งกันทุกคน นั่นเป็นสิ่งที่เราจะเรียนกันในบทเรียนนี้ สำหรับชั่วโมงนี้ เราจะทำความรู้จักและทำความคุ้นเคยกับไฟฟ้าเคมีระดับพื้นฐาน เช่น ความหมายของไฟฟ้าเคมี ปฏิกิริยารีดอกซ์ ตัวออกซิไดซ์ ตัวรีดิวซ์ ปฏิกิริยาออกซิเดชัน และปฏิกิริยารีดักชันเป็นต้น ต่อไปนี้เราจะเรียนเรื่องไฟฟ้าเคมีกัน แต่ก่อนจะเรียนควรจะทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถแบ่งปฏิกิริยาเคมีเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์และนอนรีดอกซ์ได้ สอง อธิบายความหมายของปฏิกิริยารีดอกซ์ในแง่ของการถ่ายโอนอิเล็กตรอนและเลขออกซิเดชันได้ สาม เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาออกซิเดชัน รีดักชัน และปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ สี่ อธิบายความหมายของตัวออกซิไดซ์และตัวรีดิวซ์ทั้งในแง่ของการถ่ายโอนอิเล็กตรอนและเลขออกซิเดชันได้ หลังจากทราบจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว เราจะเริ่มต้นเรียนกัน ก่อนอื่น ครูอยากทราบว่ามีใครทราบไหมว่า ไฟฟ้าเคมีหมายถึงอะไร
ไฟฟ้าเคมีหรือ อิเล็กโทร chemistry เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเคมี สาขาเคมีเชิงฟิสิกส์ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีและพลังงานไฟฟ้าค่ะ
ถูกต้องครับ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในถ่านไฟฉาย และการชุบโลหะเป็นต้น คำถามต่อไปนะครับ นักเรียนบอกครูได้ไหมว่า ปฏิกิริยาเคมีแบ่งออกเป็นกี่ประเภท อะไรบ้าง
ถ้าแบ่งโดยอาศัยการให้และรับอิเล็กตรอน จะมีสองประเภทดังนี้ ก ปฏิกิริยารีดอกซ์ หรือเรียกเต็มๆว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชัน หมายถึงปฏิกิริยาที่มีการให้และรับอิเล็กตรอน ระหว่างสารที่ทำปฏิกิริยากัน เช่นปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับกรด ข ปฏิกิริยานอนรีดอกซ์เป็นปฏิกิริยาที่ไม่มีการให้และรับอิเล็กตรอน ระหว่างสารที่ทำปฏิกิริยากัน เช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส
เก่งมากครับ คำถามต่อไปนะครับ ใครรู้บ้างว่าลักษณะทั่วไปของปฏิกิริยารีดอกซ์มีอะไรบ้าง ครูอธิบายให้ฟังดีกว่า ปฏิกิริยารีดอกซ์นอกจากจะมีการให้และรับอิเล็กตรอนระหว่างสารที่ทำปฏิกิริยากันแล้ว ยังสามารถเขียนแยกได้เป็นสองส่วน แต่ละส่วนเรียกว่า ครึ่งปฏิกิริยา และมีชื่อเรียกต่างกัน ครึ่งปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนเรียกว่า ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน หรือเรียกสั้นๆว่า ปฏิกิริยาออกซิเดชัน สารที่ให้อิเล็กตรอนเรียกว่า ตัว reduce โซเดียมและสังกะสีเป็นตัวให้อิเล็กตรอนจึงเป็นตัว reduce อีกครึ่งปฏิกิริยามีการรับอิเล็กตรอน เรียกว่า ครึ่งปฏิกิริยา reduction หรือเรียกสั้นๆว่า ปฏิกิริยา reduction สารที่รับอิเล็กตรอนเรียกว่าตัว oxidize ซิลเวอร์ไอออนและคอปเปอร์ทูไอออนเป็นตัวรับอิเล็กตรอน จึงเป็นตัว oxidize พิจารณาตัวอย่างปฏิกิริยารีดอกซ์ต่อไปนี้ ซิงค์กลายเป็นซิงค์สองบวกไอออน แสดงว่าให้อิเล็กตรอนเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซิงค์ให้อิเล็กตรอนจึงเป็นตัว reduce คอปเปอร์ทูไอออนกลายเป็นคอปเปอร์ แสดงว่ารับอิเล็กตรอนเป็นปฏิกิริยารีดักชัน คอปเปอร์ทูไอออนรับอิเล็กตรอนจึงเป็นตัวออกซิไดซ์ คุณครูครับ ในปฏิกิริยารีดอกซ์หนึ่งหนึ่งจะมีตัวออกซิไดซ์และตัว reduce อย่างละตัวใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ โดยทั่วไปมีอย่างละสองตัวครับ ในแต่ละครึ่งปฏิกิริยา ถ้าปฏิกิริยาไปข้างหน้า เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน สารที่ให้อิเล็กตรอนเป็นตัว reduce ปฏิกิริยาย้อนกลับจะเป็นปฏิกิริยา reduction สารที่รับอิเล็กตรอนเป็นตัวออกซิไดซ์ ดังนั้นในครึ่งปฏิกิริยาหนึ่งหนึ่งจึงมีทั้งตัวออกซิไดซ์และตัว reduce คู่กัน ในทำนองเดียวกัน ครึ่งปฏิกิริยา reduction ก็มีทั้งตัวออกซิไดซ์และตัว reduce นั่นคือในปฏิกิริยา redox จะมีตัวออกซิไดซ์และตัว reduce อย่างละสองตัว ดังในแผนภาพ พิจารณาอีกตัวอย่างหนึ่ง ระหว่างโลหะ อลูมิเนียม กับนิกเกิลสองบวกไอออน ดังสมการ อลูมิเนียมให้อิเล็กตรอนกลายเป็นอลูมิเนียมไอออน เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน อลูมิเนียมให้อิเล็กตรอน เรียกว่าตัว reduce อลูมิเนียมไอออนรับอิเล็กตรอน เรียกว่าตัวออกซิไดซ์ ในทำนองเดียวกัน นิกเกิลสองบวกไอออน รับอิเล็กตรอน กลายเป็นโลหะนิกเกิล เรียกว่าปฏิกิริยารีดักชัน นิกเกิลสองบวกไอออน รับอิเล็กตรอนเรียกว่าตัวออกซิไดซ์ นิกเกิลให้อิเล็กตรอนเรียกว่าตัว reduce นักเรียนทราบหรือไม่ว่าถ้าสมการที่พิจารณานี้เป็นสมการโมเลกุลจะพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ตัวออกซิไดซ์และตัว reduce อย่างไร
คิดจากการให้และรับอิเล็กตรอนเหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ถูกต้องครับแต่ครูคิดว่าควรทำให้เป็นสมการไอออนิกก่อน เพื่อให้ทราบค่าของประจุ จึงจะดูการให้หรือรับอิเล็กตรอนได้ง่ายขึ้น สมการโมเลกุลดังกล่าวถ้าเปลี่ยนเป็นสมการไอออนิกจะได้ดังนี้ นักเรียนอาจต้องกลับไปทบทวนการเขียนสมการไอออนิกจากบทเรียนที่ผ่านมาแล้ว หลังจากนั้นจึงพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ตัวออกซิไดซ์ตัวรีดิวซ์ปฏิกิริยารีดักชันและปฏิกิริยาออกซิเดชันเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้พิจารณาปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันตัวออกซิไดซ์และตัวรีดิวซ์จากปฏิกิริยาระหว่างโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับไฮโดรเจนซัลไฟด์ดังต่อไปนี้ขั้นแรกเปลี่ยนให้เป็นสมการไอออนิกก่อนซึ่งจะได้ดังนี้ขั้นต่อไปหาประจุของแมงกานีสและกำมะถันนักเรียนอาจต้องกลับไปทบทวนการหาประจุจากบทเรียนที่ผ่านมาแล้ว ประจุของแมงกานีสในเปอร์แมงกาเนตเป็นเจ็ดบวก ประจุของกำมะถันในไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นสองลบจากนั้นจึงเริ่มพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ ในสมการไอออนิกจะเห็นได้ว่าแมงกานีสเจ็ดบวกไอออนในเปอร์แมงกาเนต กลายเป็นแมงกานีสสองบวกไอออน จึงรับห้าอิเล็กตรอนเป็นปฏิกิริยารีดักชันเปอร์แมงกาเนตไอออนรับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยารีดักชัน จึงเป็นตัวออกซิไดซ์ โดยมีแมงกานีสสองบวกไอออนเป็นตัวรีดิวซ์ ซัลไฟด์ไอออนในไฮโดรเจนซัลไฟด์กลายเป็นซัลเฟอร์ซึ่งมีประจุเป็นศูนย์จึงให้สองอิเล็กตรอนเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันไฮโดรเจนซัลไฟด์ให้อิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงเป็นตัวรีดิวซ์ โดยมีซัลเฟอร์เป็นตัวออกซิไดซ์
การพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์จากการให้และรับอิเล็กตรอนค่อนข้างยากนะคะ
ถูกต้องครับจากตัวอย่างของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับไฮโดรเจนซัลไฟด์ จะเห็นได้ว่าการพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ทำได้ค่อนข้างยากสารใดรับอิเล็กตรอนสารใดให้อิเล็กตรอนจำนวนเท่าใดจะพิจารณาได้ค่อนข้างยากจึงได้มีการเสนอให้ใช้เลขออกซิเดชันพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์นักเรียนควรจะกลับไปทบทวนเกี่ยวกับเลขออกซิเดชันการใช้เลขออกซิเดชันพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์เนื่องจากเลขออกซิเดชันเกี่ยวข้องกับการให้และรับอิเล็กตรอน ดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอิเล็กตรอน ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันด้วย จึงสรุปได้ว่าปฏิกิริยารีดอกซ์คือปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันของสารที่เข้าทำปฏิกิริยากัน พิจารณาปฏิกิริยาระหว่างซิงค์กับคอปเปอร์ทูซัลเฟต เลขออกซิเดชันของซิงค์เป็นศูนย์ในซิงค์และเป็นบวกสองในซิงค์ซัลเฟต เลขออกซิเดชันของคอปเปอร์เป็นบวกสองในคอปเปอร์ทูซัลเฟตและศูนย์ในคอปเปอร์ ปฏิกิริยานี้เป็นรีดอกซ์เพราะมีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชัน การพิจารณาปฏิกิริยาออกซิเดชัน รีดักชัน ตัวออกซิไดซ์และตัว reduce จากเลขออกซิเดชันทำได้ดังนี้ ปฏิกิริยาออกซิเดชันคือปฏิกิริยาที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น ซิงค์มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ตัว reduce คือสารที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น ซิงค์มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เป็นตัว reduce ปฏิกิริยา reduction คือปฏิกิริยาที่มีเลขออกซิเดชันลดลง คอปเปอร์มีเลขออกซิเดชันลดลง เกิดปฏิกิริยา reduction ตัวออกซิไดซ์คือสารที่มีเลขออกซิเดชันลดลง คอปเปอร์ทูซัลเฟตมีเลขออกซิเดชันลดลง คอปเปอร์ทูซัลเฟตเป็นตัวออกซิไดซ์ พิจารณาตัวอย่างปฏิกิริยาระหว่างไอออนกับกรดเกลือ เลขออกซิเดชันของไอออนเป็นศูนย์และเป็นบวกสองในไอออนทูคลอไรด์เลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนเป็นบวกหนึ่งในกรดเกลือ และศูนย์ในแก๊สไฮโดรเจน ทั้งไอออนและไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันเปลี่ยน จึงเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ ไอออนกลายเป็นไอออนทูคลอไรด์มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน โดยมีไอออนเป็นตัว reduce และไอออนทูคลอไรด์เป็นตัวออกซิไดซ์ไฮโดรเจนในกรดเกลือกลายเป็นแก๊สไฮโดรเจน มีเลขออกซิเดชันลดลง เป็นปฏิกิริยารีดักชัน โดยมีกรดเกลือเป็นตัวออกซิไดซ์และแก๊สไฮโดรเจนเป็นตัว reduce เป็นอย่างไรกันบ้าง พอจะเข้าใจเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกซ์ในแง่ของเลขออกซิเดชันหรือยังครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจะพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ระหว่างโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับไฮโดรเจนซัลไฟด์ในสารละลายกรดซัลฟิวริก ทั้งในแง่ที่ว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์หรือไม่ สารใดเป็นตัวออกซิไดซ์ ตัว reduce ให้หรือรับกี่อิเล็กตรอน เริ่มต้นเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ดังนี้ พิจารณาจากเลขออกซิเดชัน แมงกานีสเปลี่ยนเลขออกซิเดชันจากบวกเจ็ดในโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นบวกสองในแมงกานีสทูซัลเฟตโดยรับห้าอิเล็กตรอนและเกิดปฏิกิริยารีดักชันดังนั้นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นตัวออกซิไดซ์ ซัลเฟอร์เปลี่ยนเลขออกซิเดชันจากลบสองในไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นศูนย์ในซัลเฟอร์โดยให้สองอิเล็กตรอนและเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันดังนั้นไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นตัว reduce เป็นอย่างไรกันบ้าง ครูขอถามอีกครั้ง นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าปฏิกิริยาหนึ่งหนึ่งเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์หรือไม่ พิจารณาจากการให้หรือรับอิเล็กตรอนครับ
พิจารณาจากเลขออกซิเดชันก็ได้ค่ะ
นักเรียนคิดว่าแบบใดพิจารณาปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ง่ายกว่า ผมคิดว่าการใช้เลขออกซิเดชันง่ายกว่าครับ ครูก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ลองช่วยกันพิจารณาว่าปฏิกิริยาต่อไปนี้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์หรือไม่
เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ เพราะมีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงค่ะคุณครู
อะไรบ้าง ไหนช่วยกันตอบสิครับ เลขออกซิเดชันของคอปเปอร์เปลี่ยนจากศูนย์ในคอปเปอร์เป็นบวกสองในคอปเปอร์ทูไนเตรตครับ
และเลขออกซิเดชันของไนโตรเจนเปลี่ยนจากบวกห้าในกรดไนตริกเป็นบวกสองในไนตริกออกไซด์ค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วเลขออกซิเดชันของไนโตรเจนในคอปเปอร์ทูไนเตรตล่ะ เปลี่ยนแปลงหรือไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะเป็นไนโตรเจนไนเตรตไอออนเหมือนกัน เลขออกซิเดชันจึงเท่ากัน เก่งมากทุกๆคน ลองพิจารณาปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้ ข้อใดบ้างเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์
บางข้อก็ง่ายแต่บางข้อก็ยาก เพราะต้องพิจารณาเลขออกซิเดชันของธาตุหลายชนิดในปฏิกิริยาค่ะ
ครูมีวิธีง่ายๆสำหรับพิจารณาว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์หรือไม่ นักเรียนสนใจหรือไม่ครับ
สนใจค่ะ
ครับ ให้นักเรียนสังเกตว่าปฏิกิริยาต่างๆที่มีธาตุเกี่ยวข้องจะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ เช่น ทุกปฏิกิริยามีธาตุเกี่ยวข้อง คือ ไอโอดีน ฟอสฟอรัส เงิน และคลอรีนตามลำดับ การที่เป็นเช่นนี้ เพราะธาตุเหล่านี้มีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ แต่เมื่อเป็นสารประกอบ เลขออกซิเดชันของธาตุเหล่านี้จะไม่เป็นศูนย์ นั่นคือมีการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชัน ดังนั้นจึงเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ จึงอาจจะสรุปเบื้องต้นได้ว่า ปฏิกิริยาหนึ่งหนึ่งเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ ถ้าปฏิกิริยานั้นมีธาตุเปลี่ยนเป็นสารประกอบ หรือสารประกอบเปลี่ยนเป็นธาตุ อย่างนี้ก็ง่ายดีนะครับ ถ้าเช่นนั้น นักเรียนคิดว่า ปฏิกิริยาต่อไปนี้ก็เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะทุกปฏิกิริยามีธาตุเกี่ยวข้อง
แล้วกรณีที่ไม่มีธาตุเกี่ยวข้องล่ะ จะทำอย่างไร ก็คิดจากเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงครับ ถูกต้องครับ ในกรณีที่สารชนิดเดียวเป็นทั้งตัวออกซิไดซ์และตัว reduce จะมีหรือไม่ครับ อื
อืม
ม คุณครูเฉลยเลยดีกว่าครับ ถ้าอย่างนั้นมาดูกันต่อนะครับ เช่น ปฏิกิริยาต่อไปนี้ คลอรีนมีทั้งเลขออกซิเดชันลดลง และเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น คือเกิดทั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชัน จึงเป็นทั้งตัวออกซิไดซ์และตัว reduce แล้วในกรณีที่ตัวออกซิไดซ์หรือตัว reduce มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงหลายค่า มีบ้างไหมครับ ครูเฉลยให้ดีกว่า มีเช่นเดียวกันครับ เช่นปฏิกิริยาต่อไปนี้ ไนโตรเจนในกรดไนตริก ซึ่งเป็นตัวออกซิไดซ์มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนจากบวกห้าในกรดไนตริก เป็นบวกสองในไนตริกออกไซด์ และบวกสี่ในไนโตรเจนไดออกไซด์ ไนโตรเจนจึงมีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงหลายค่า
เข้าใจแล้วค่ะ หนูจะกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนมาในวันนี้อีกครั้งค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ